เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2568 ที่โรงพละศึกษา 3 สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ นายพจนาศรีศิลปานันท์รองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันบาสเกตบอลเทศบาลนครเชียงใหม่โอเพ่นครั้งที่ 8 ประจำปี 2568 โดยมีนายธนาคมธรรมทมาลา ประธานฝ่ายกีฬาบาสเกตบอลสมาคมกีฬาจังหวัดเชียงใหม่กล่าวรายงาน การแข่งขันครั้งนี้กำหนดจัดการแข่งขันขึ้นในระหว่างวันที่ 8 ถึง 24 สิงหาคม ณ โรงพละศึกษา 3 สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ และโรงยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่ โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 5 ประเภทได้แก่ รุ่นเยาวชนชายอายุไม่เกิน 15 ปีจำนวน 12 ทีม รุ่นเยาวชนชาย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี 12 ทีม รุ่นประชาชนชายรุ่นโอเพ่นจำนวน 24 ทีม รุ่นประชาชนหญิงรุ่นโอเพ่นจำนวน 8 ทีม และรุ่นอาวุโส 40 ปีชาย รุ่นโอเพ่นจำนวน 8 ทีมด้วยกัน ทีมชนะเลิศที่ 1 2 และ 3 จะได้รับเงินรางวัลและถ้วยรางวัล รวมถึงยังมีถ้วยรางวัลสำหรับนักกีฬายอดเยี่ยมและผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมของแต่ละรุ่นอีกด้วย เรามาฟังการกล่าวรายงานของประธานฝ่ายบาสเกตบอลต่อประธานในพิธี ดังนี้เชิญรับฟังครับ
นะครับก็ช่วยกันนับ 5 4 3 2 1 นะครับเป็นปกตินะครับ น่ารักมากๆนะครับขออะไรให้หมดเลยในวันนี้นะครับ
รองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ ท่านประธานหนังสือพิมพ์ และนายปรมินทร์ เรียนนาคแก้ว ผู้ปรึกษานายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้ ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันบาสเกตบอลนครเชียงใหม่โอเพ่นครั้งที่ 8 ประจำปี 2568 ในวันนี้
หาเทศบาลนครเชียงใหม่คณะกรรมการมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาลัยเขตเชียงใหม่คณะกรรมการฝ่ายกีฬาบาสเกตบอลสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงใหม่ ผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอน นักกีฬาพี่น้องสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันบาสเกตบอล เทศบาลนครเชียงใหม่โอเพ่นครั้งที่ 8 ประจำปี 2568 ในวันนี้ จากวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันที่กล่าวมานั้น เพื่อเป็นการสนองนโยบาย ของภาครัฐ และเปิด และเอกชน ที่ได้ให้เกียรติกับเทศบาลนครเชียงใหม่ ในการแข่งขันและส่งทีมเข้ามาร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ และที่จะเสียไม่ได้ของมหาวิทยาลัยแห่งชาติวิทยาเขตเชียงใหม่ ที่ได้จัดบุคลากร ผู้มีความรู้ความสามารถ ฝ่ายเทคนิคกีฬารวมถึงคณะกรรมการ ผู้ประสานงานจากฝ่ายกีฬาบาสเกตบอลสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณสื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้เข้ามาร่วมพิธีเปิดในวันนี้ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลเทศบาลนครเชียงใหม่ โอเพ่นครั้งที่ 8
นับถึง1ปุ๊บท่านได้จะได้แตะลูกบาสนะครับตอนนี้5 4 3 2 1แต่นะครับเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่โอเพ่นครั้งที่8ประจำปีพุทธศักราช 2568 ในครั้งนี้นะครับสำหรับการแข่งขันของเรานะครับจะเริ่มขึ้นนะครับในวันที่ 8 นะครับจนถึงวันที่ 24 สิงหาคมนะครับเราจะมีการชิงชนะเลิศกันในวันที่ 24 สิงหาคมแล้วเราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งในพิธีปิดนะครับตอนนี้ขอบันทึกภาพร่วมกันนะครับคณะกรรมการก็ขอเรียนเชิญยืนอยู่นะครับ 2 3 ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณท่านพจนาจิตตินปนันท์นะครับรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นะครับรวมถึงนะครับทางท่านวรวินจินะแก้วนะครับที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นะครับแล้วก็คณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันรวมถึงคณะกรรมการฝ่ายเทคนิคทุกท่านนะครับแล้วก็น้องๆนักกีฬาทุกๆคนนะครับที่วันนี้เรามาร่วมกันในพิธีเปิดนะครับเดี๋ยวเราจะมาพบกันอีกครั้งในพิธีปิดนะครับเราก็ต้องขอส่ง
วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053 240 829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ